น้ำเดือดแล้วค่ะทุกคน เราก็ใส่เครื่องต้มยำลงไปเลย จากนั้นเราก็ใส่ปลากระป๋องลงไปเลยค่ะ วันนี้แม่นุ้ยใช้เป็น2กระป๋องนะคะ ใส่เข้าไปเลย ปรุงรสเลยค่ะ น้ำปลา ผงปรุงรส หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ น่ากินมากๆ เราก็จะต้มสักแป๊บนึงนะคะ ใกล้เสร็จแล้ว เมนูง่ายๆตอนเที่ยงนะคะ เพื่อนๆชอบกินไหมคะ ต้มยำปลากระป๋อง อร่อยมากเลยนะ หอมมากๆ เราจะใส่ใบกะเพราเข้าไปเลยค่ะ ผักชีนะคะ พริกจ้า ทุบบุบๆนะคะ น้ำมะนาว อันนี้แม่นุ้ยบีบ ใส่ถ้วยไว้แล้วนะคะ เสร็จแล้ว น่ากินมากๆเลย ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ หอมน่ากินมากๆเลย โอเค น่ากินไหมคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า